คอมพิวเตอร์คำนวณครับว่าทีมไหนจะมีโอกาสเป็นแชมป์หรือว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ ปรากฏว่าเขามีการคำนวณว่าเชลซีครับจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกข่าวร้ายก็คือไม่มีภาพของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ลงซ้อมนะครับเชลซียังคงติดตามสถานการณ์การต่อสัญญาของมาเซโล โบโซวิชกองกลางของอินเตอร์มิลานครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผมก็จะมาสรุปหรือว่ามาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังในยามเช้าในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บของเฟอร์รันตอเรส แล้วก็เรื่องราวอื่นๆ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki ไม่ว่าจะเป็น Ertiga Swift หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศช่วงนี้มีโปรโมชั่น Suzuki Deal D-Day ด้วยนะครับ หรือว่าไปดูที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดาด้วยนะครับ ข่าวที่น่าสนใจวันนี้ก็มีหลายเรื่องเลยครับ ประเด็นเปิดหัวน่าจะเป็นการคาดการณ์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จากทาง Twitter ของ Football for All เนี่ยเขามีการคาดการณ์ ทางด้านของคอมพิวเตอร์คำนวณครับว่าทีมไหนจะมีโอกาสเป็นแชมป์หรือว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ ปรากฏว่าเขามีการคำนวณว่าเชลซีครับจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบแปด นัดจะมี เก้าสิบเก้า คะแนน ทิ้งอันดับสองลิเวอร์พูลครับที่ตามมาอันดับที่สองมีเพียงแค่ แปดสิบเก้า คะแนนห่างถึง สิบ แต้ม อันดับที่สามเนี่ยเขาเดาว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสี่เนี่ยเขาให้เป็นเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับ อันดับห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อันดับหกเป็นเวสต์แฮมส่วนทีมที่ตกชั้นเนี่ยเขามองว่าเป็นนอริชเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เบอร์ลี่นะครับก็หลังจากที่เชลซีแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็มองว่าเชลซีจะไม่แพ้อีกเลยหลังจากจบฤดูกาลนะครับโอ้โหถ้าได้ เก้าสิบเก้า คะแนนอย่างที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คาดการณ์นี่ก็ถือว่าเป็นแต้มที่สูงมากๆแล้วก็แฟนเชลซีน่าจะมีความสุขหลังจากจบฤดูกาลก็หวังว่าผมว่าเอาสัก แปดสิบหก แต้มก็พอครับแต่ขอเป็นแชมป์แฟนเชลซีหลายคนก็น่าจะประทับใจแล้วครับแต่ว่านี่มันเป็นการคาดการณ์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูแล้วก็ชื่นมื่นกันแค่เล็กน้อยนะครับอยู่ในโลกของความเป็นจริงดีกว่าครับอันนั้นเป็นคอมพิวเตอร์ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องดูที่ผลงานของลูกทีมของโทมัสทูเคิลแล้วก็ตัวแกเองด้วยว่าจะสามารถพาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ มีเรื่องราวของอาการบาดเจ็บล่าสุดแล้วกันนะครับก็มีภาพการซ้อมออกมาปรากฏว่าข่าวร้ายก็คือไม่มีภาพของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ลงซ้อมนะครับก็จากการบาดเจ็บที่หลังถอนตัวกับทีมชาติเยอรมันในเกมนัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจากการยืนยันของฮันซี่ฟลิกล่าสุดการซ้อมของเชลซีเนี่ยไม่มีภาพของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับก็เชื่อว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดโอกาสในการลงสนามก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับก็ต้องดูว่า ซ้อมมือสุดท้ายในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรถ้าเห็นภาพเขากลับมาก็ยังมีลุ้นกับการลงเล่นนะครับส่วนอีกคนนึงก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับมีภาพออกมาแล้วว่าลงซ้อมได้ปกตินั่นก็คือโรเมลูลูคาคูหลังจากก่อนหน้านี้เขาถอนตัวจากเกมที่ นัดชิงที่สามของเบลเยียมในฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับก็มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อบางสื่อก็บอกว่าเหมือนกับเขามีอาการกล้ามเนื้อล้านะครับแต่ว่าถ้าเห็นภาพซ้อมแบบนี้ก็ใจชื้นได้เลยครับเชื่อว่าน่าจะลงเล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับข่าวจากสื่อในต่างประเทศจากทางฟิชาเยชนะครับออกมาเปิดเผยว่าทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยหวังที่จะเซ็นสัญญากับเซซ่าอัสปริเกตากองหลังของเชลซีมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากที่อัสปริเกต้ากำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับขณะที่สื่ออื่นๆก็รายงานครับนอกจากบาร์ซ่าที่สนใจจะเซ็นกับอัสปริเกต้าแล้วเนี่ยก็ยังให้ความสนใจจะเซ็นฟรีกับรูดิเกอร์แล้วก็อันเดรียสคริสเตนเซนด้วยนะครับเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยกำลังจะหมดสัญญานะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญาแล้วก็จะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมนั้นทีมนี้แต่ถ้าจากมุมมองของผมเองเนี่ยในกรณีของอัสปริเกต้ากับคริสเตนเซนเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะคริสเตนเซนเนี่ยกำลังจะต่อสัญญาและรออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองส่วนทางเดฟนะฮะก็ผมเชื่อว่าน่าจะแขวนสตั๊ดกับเชลซีและไม่น่าจะย้ายกลับไปเล่นในสเปนลุ้นแค่รูดิเกอร์ครับสุดท้ายว่าจะไปลงเอยที่ไหนแล้วก็การเจรจาอย่างที่เราอัปเดตกันไปตลอดนะครับว่ารูดิเกอร์เนี่ยเขาจะเจรจาสัญญาอีกครั้งในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ตั้งแต่ตุลาไปจนถึง มกราคมเนี่ยรูดิเกอร์ก็คงจะไม่คุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจากทางตุโต้สปอร์ตเปิดเผยว่าเชลซียังคงติดตามสถานการณ์การต่อสัญญาของมาเซโลโบโซวิชกองกลางของอินเตอร์มิลานครับก็เชลซีเนี่ยพร้อมที่จะกระโจนหาทางโบรโซวิชทันทีครับหากการต่อสัญญานั้นทำไม่สำเร็จซึ่งโบรโซวิชคล้ายๆกับรูดิเกอร์เลยครับตรงที่เขาจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นกองกลางคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าเชลซีไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรกับซาอูหรือว่ากับดีแคนไรซ์ที่ค่าตัวแพงเกินไปโบรโซวิชก็เป็นทางเลือกที่ดีกับวัย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็เล่นตัวจริงสลับกับโควาซิชในทีมชาติโครเอเชียอยู่แล้วนะครับก็ถ้าไม่เสียตังค์สักแดงเดียวจ่ายแค่ค่าเหนื่อยกับเงินกินเปล่าเนี่ยผมมองว่าดีลนี้ยังไงเชลซีก็คุ้มนะครับก็เป็นข่าวจากตุตโตสปอร์ตส่วนมาก้าสื่อในสเปนรายงานว่ารูดิเกอร์น่ะยังเป็นเป้าหมายลำดับสูงสุดระดับท็อปของเรอัลมาดริดนะครับที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมหากการต่อสัญญาไม่คืบหน้านะครับมาดริดมาแน่นอนสำหรับกรณีของอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเรื่องของบทสัมภาษณ์เดมบาบาจัดให้เต็มๆครับใน The Athletic นะครับไปเจาะลึกมาเดมบาบาพูดหลักๆเรื่องของมูรินโญ่เรื่องของเจอราร์ดลื่นแล้วก็ราฟาเอลเบนิเตสนะครับ เดมบาบาพูดถึงมูรินโญ่แบบนี้ครับเขาบอกสิ่งที่มูรินโญ่ทำกับพวกนักเตะก็คือเขาเป็น คนที่ประเภทมักจะขว้างระเบิดเข้าไปในห้องแต่งตัวคือโยนตูมเข้าไปเลยแล้วก็จะคอยดูว่าใครจะรอดบ้างนะครับที่เชลซีเนี่ยมันเป็นแบบนั้นพวกเราต้องคอยเดากันทุกวันว่ามูรินโญ่จะใส่หน้ากากอารมณ์ไหนมาหาพวกเราบ้างมูรินโญ่เนี่ยจะใช้ทุกวิถีทางครับซึ่งทำมาได้เพื่อชัยชนะคือทำทุกทางไว้ได้ชัยชนะนะครับไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตามนั่นรวมถึงการปั่นหัวคนด้วยนะครับเขาใช้จิตวิทยามากมายกับเหล่าผู้เล่นเพื่อดูว่าใครจะมีความแข็งแกร่งด้านจิตใจบ้างมีวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกกับลูกทีมว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความมั่นใจในตัวเองมันเป็นปัญหาของคุณเองนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความแฮปปี้บางครั้งก็ประชดประชันบางครั้งก็เศร้าหรือบางครั้งก็โกรธแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณจะไม่กังวลกับมันอีกต่อไปเพราะคุณจะรู้ว่าเขาแค่เล่นเกมกับคุณเท่านั้นเองจิตวิทยาของมูรินโญ่ดีมากๆนี่คือสิ่งที่เดมบาบาพูดกับพูดถึงเรื่องมูรินโญ่นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่เดมบาบาพูดถึงก็คือราฟาเอลเบนิเตสถ้าจำได้ในยุคนั้นเนี่ยเบนิเตสเข้ามาทำเชลซีแฟนเชลซีไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับจากการที่เขาเคยคุมลิเวอร์พูลด้วยอาจจะ ทำลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นแชมป์แล้วก็เป็นคู่แข่งกันด้วยปรากฏว่าเดมบาบาให้สัมภาษณ์เรื่องเบนิเตสครับเขาบอกมันแปลกกับสิ่งที่แฟนบอลเชลซีทำกับเขาราฟาถูกแฟนบอลฝั่งเราเนี่ยโห่ไล่ทุกเกมการที่ผู้จัดการทีมของคุณถูกโห่ไล่เนี่ยมันบ้ามากๆนะครับแต่ราฟาเขาก็ยังมีสมาธิกับการคุมทีมอยู่เสมอเลยครับผู้เล่นซีเนียร์ต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องในและนอกสนามผมจำได้ตอนที่เชลซีแพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อสองใน เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศหลังจากจบเกมเนี่ยราฟาวิจารณ์นักเตะว่าเล่นกันไม่ค่อยเข้มข้นมากพอแต่ครับเขาบอกว่าจอห์นเทอร์รี่เนี่ยสวนกลับไปหาราฟาเอลเบนิเตสว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตาแก่ปัญหามันอยู่ที่การฝึกซ้อมมากกว่าการฝึกซ้อมของเราต่างหากที่มันไม่เข้มข้นพอโอ้เปิดอกคุยกันเลยการฝึกซ้อมของราฟาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องแท็กติกซะเยอะแต่พวกเราเหล่านักเตะอยากให้เพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพเข้าไปด้วยดังนั้นเนี่ยทั้งเทอร์รี่แล้วก็ราฟาเอลเบนิเตสจึงมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบตรงไปตรงมาต่อหน้าทุกคนในห้องแต่งตัวและในวันถัดไปทั้งทีมก็พูดถึงปัญหาต่างๆเพิ่มเติมและหลังจากวันนั้นเราก็ไม่แพ้เกมอีกเลยหลังจากฤดูกาลนั้นนะครับโอ้โหเป็นการเรียกว่าคุยแบบฝรั่งอ่ะเขาเปิดเผยกันสุดท้ายแล้วเคลียร์ปัญหากันแล้วก็เชลซีไม่แพ้เลยแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับเขาบอกว่าราฟาเนี่ยพาทีมกลับเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จบอันดับที่สามของตารางเราคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและไปถึงรอบรองชนะเลิศบอลถ้วยในประเทศได้ถึงสองครั้งแน่นอนสำหรับผมเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆกับเชลซีนะครับขณะเดียวกันเดมบาบายังพูดถึงกรณีของสตีเฟนเจอราร์ดกับการลื่นจนพาให้เชลซีชนะเกมนั้นแล้วก็มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับเขาบอกว่าผมไม่ได้อยากรู้สึกขอโทษอะไรกับเหตุการณ์นั้นนั่นคือเกมการแข่งขันครับเมื่อคุณทำพลาดคนอื่นก็จะฉวยโอกาสนั้นไปจากคุณแต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่เจอราร์ดทำไว้กับโลกฟุตบอลเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆมันเป็นบาดแผลสำหรับเขาครับแต่เราก็ไม่ได้สนุกไปกับความจริงที่ทำลายความฝันกับการที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกเนี่ยนะฮะ นะพวกเราแค่สนุกไปกับชัยชนะที่เราทำได้ในแมตช์นั้นแค่นั้นเองพูดง่ายๆโดยสรุปก็คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องของเจอราร์ดลื่นทำหน้าที่ของตัวเองเก็บชัยชนะให้กับเชลซีแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางด้านของเดมบาบานะครับขณะที่ข่าวอื่นๆของเชลซี มีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อต่างประเทศเรื่องราวของโอลิเวียชิรูครับที่ตอนนี้ไปอยู่กับ เอ ซี มิลานชิรูออกมาเปิดเผยกับ Daily Mirror ครับบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่ตอนที่อยู่กับสเปอร์เนี่ยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขานะครับพยายามจะดึงตัวเขาเนี่ยไปเล่นให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันนี้เป็นการเปิดเผยของทางโอลิเวียชิรูนะครับเขาบอกว่ามันคงแปลกมากๆนะครับที่เขาถ้าเขาได้เล่นกับสเปอร์นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาก็เป็นนักเตะอาร์เซนอลนะแล้วก็สเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับส่วนข่าวต่างประเทศอื่นๆที่น่าสนใจข่าวใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของเดอะซันตีเรื่องการบาดเจ็บของเฟอร์รานตอเรสครับหลังจากไปรับใช้ทีมชาติสเปนล่าสุด กลับมาแล้วก็ตรวจเช็คครับเจอกระดูกแตกบริเวณเท้าขวานะครับก็น่าจะพักประมาณหกสัปดาห์หรือว่าเดือนกว่าๆทำให้ทางเฟอร์รานตอเรสจะพลาดเกมสำคัญอีกเพียบแล้วก็โปรแกรมช่วงนี้อัดแน่นเดี๋ยวดูครับว่าแมนซิตี้จะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอาการบาดเจ็บของเฟอร์รานตอเรสนะครับส่วนฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าสตีฟบรูซกุนซือของนิวคาสเซิลเตรียมแถลงข่าวกับสื่อในวันนี้นะครับโดยที่ยังไม่มีใครเข้ามารับตำแหน่งแทนที่อย่างเป็นทางการแต่ทางบอร์ดบริหารกำลังดำเนินการที่จะหาคนเข้ามารับตำแหน่งใหม่อยู่ตอนนี้โดยต้องการที่จะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนว่าใครจะเข้ามารับตำแหน่งก่อนที่จะไล่สตีฟบรูซออกนะครับข่าวล่าสุดก็มีทั้งเรื่องของแลมพาร์ดคอนเต้ราฟรังนิกส่วนแบรนแดนโรเจอร์เนี่ยปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันมีข่าวจาก โก ดอท คอม รายงานว่าฟิลโฟเดนเตรียมที่จะต่อสัญญาแล้วก็เจ้าตัวบรรลุข้อตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองก็เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับที่เหลือมีอาร์เซนอลให้ความสนใจอยากหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาครับเล็งไปที่ทาริกแลมตี้แล้วก็เจมส์จัสตินรวมไปถึงอาจจะคว้าแม็กซ์ไอรอนแบ็คขวาของนอริชมาร่วมทีมด้วยนะครับขณะเดียวกันเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับบิลรายงานว่าเอเย่นของเลวานเปิดเผยว่าการย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็เป็นความมีความเป็นไปได้กับเรื่องนี้นะครับหลังจากสัญญาของเลวานดอฟสกี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม แต่อย่าลืมนะฮะเลวานปัจจุบันนี่สามสิบสามปีแล้วตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด บวกไปอีกสองปีนี่เท่ากับอายุ สามสิบห้า นะครับก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นเลวานจะยังโหดเปิดหีบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันก็มีข่าวจาก Daily Mail รายงานว่าบาร์ซ่าและก็เอซีมิลานครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวนะครับหลังจากที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นกับแมนยูไนเต็ดเท่าไหร่นะครับที่เหลือก็มีข่าวเรื่องของอันซูฟาติจะเป็นนักเตะรายต่อไปที่จะต่อสัญญากับทางบาร์เซโลนานะครับหลังจากที่เปดรี้ต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ค่าฉีกสัญญาเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรนะครับอันนี้จากข่าวล่าสุดนะครับก็เหลือแค่ซูฟาตินะครับซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับที่เหลือก็ มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเรื่องของซลาตันอิบราฮิโมวิชก็เตรียมที่จะกลับมารับใช้ต้นสังกัดอย่างเอซีมิลานหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับปัจจุบันก็อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับทางซลาตันอิบราฮิโมวิชส่วนอีกคนหนึ่งนักเตะจอมเก๋าอย่างเซคิลรามอสครับมีรายงานว่าเจ้าตัวสภาพร่างกายยังไม่ฟิตนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์จะมีเกมที่เจอกับอาเบไลป์ซิกก็ดูแล้วน่าจะ ช่วยต้นสังกัดไม่ได้ไปอีกเปราะหนึ่งนะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับการ กลับมาสำหรับเซคิลรามอสมีข่าวเรียกว่าจะเรียกว่าจะโดนโละออกจากทีมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมแล้วกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับล่าสุดเป็นข่าวเรื่องหลังจากที่ได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนล่าสุดก็คว้านักเตะยอดเยี่ยมของเดือนกันยายนแต่ว่าเป็นของสโมสรนะครับหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นรางวัลล่าสุดของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับ ก็อย่าลืมวันนี้มีเชลซีดีเดย์เหมือนเดิมหนึ่งทุ่มมาฟังทัศนะของพี่เอกบ้างว่าคิดอย่างไรกับเรื่องของเชลซีอาจจะเรื่องของซูเปอร์คอมพิวเตอร์แล้วก็ก่อนเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวจัดให้แล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมเรื่องราวของอดีตนักเตะดาวรุ่งเชลซีที่ชื่อว่าเจมิลี่ผมลงไว้อยากให้ไปติดตามกันนะครับเป็นอดีตนักเตะที่ อยู่กับเราแล้วก็ไม่ work ครับพยายามไปเล่นฟุตบอลในหลายที่ไม่ work สุดท้ายไปเป็นนักวิ่งแล้วก็เป็นนักวิ่งระดับ top ของอังกฤษไปติดตามกันได้ในไฮไลท์ไฟกระพริบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะครับสำหรับการติดตามข่าวสารช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพดีด้วยขับรถต้องระมัดระวังครับโอ้โหถนนลื่นมากๆนะครับหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก